อยากรู้จักได้ไหมอ่ะ
ได้ครับจับได้
ถ้าอยากรู้จักต้องทำยังไงอ่ะ
มีบินไหมอะใช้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 บีบีหรือเปล่า
เราใช้ iPhone อ่ะ
ใช้โฟนก็ต้อง WhatsApp แล้ว
มันมีแค่หน้าเดียวเลยอะครับ เปิดไปหน้าไหนก็มีแต่หน้าคุณนะครับ
เป็นแฟนกับเรานะ
ก็เป็นดิ
Only you can do make all this change in me. For it's true, you are my destiny.
ความบังเอิญที่รถฉันเสียฉันเลยต้องยืนข้างเธอและตัวแสนเปียก ทำไมเธอต้องมองฉันเหมือนฉันคงต้องตายถ้าไม่ได้รู้จักเธอ แต่มันไม่มีที่ยืนเข้าใจฉันไหมและไม่ได้ต้องการใกล้ชิดเพื่อคิดอะไรต่อไปหัวจดเท้าเธอมองซ้ำๆการกระทำของเธอมันมากเกินไป
ไม่ วุ้นเส้นชิ้นเนื้อสดของใครคะ
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอคิดถึงใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัว
อ้าววันนี้เป็นไงอ่ะวันสมัครงานที่นี่เหรอ
ในความจริงฉันไม่อาจรู้
ความจริงฉัน ไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้ารอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉันสักที
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอนั้นมีใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจของฉันมีแต่เธอนะคนดี
เป็นคนคนหนึ่งที่ชีวิตไม่มีใคร จะทำยังไงเมื่อข้างในฉันว่างเปล่า จะมีอะไรเปลี่ยนจิตใจที่เคย
ฟาน หนุ่มวิศวกรไฟฟ้า คุยไม่เก่ง ไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบอยู่กับบ้าน ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็นชีวิตจิตใจ รักการเตะบอลมาก
จะเจออะไรก็ยังยิ้มได้เรื่อยไป คงมีอะไรเปลี่ยนจิตใจให้มองโลกสดใส ฮูฮูเธอเปลี่ยนฉันด้วยความรักที่ล้น ใจ ทุกวันไม่เหมือนเก่า
และรักหมาที่เลี้ยงไว้มากด้วยเช่นกัน นั่นก็คือคุณก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชีวิตไม่ต้องเงียบเหงา อีก
ส่วนติ๊ก ชอบคุย ชอบพบปะผู้คน ชอบเที่ยว ชอบกินมาก แต่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักที และที่สำคัญชอบเอาใจเป็นพิเศษค่ะ
แค่เพียงมีเธอโลกวันนี้ก็งดงาม อะไรเดิมๆเปลี่ยนกลับกลายมันเริ่มใหม่ เธอเดินเข้ามากับความรัก ที่มีให้
กิจกรรมที่ทำร่วมกันเป็นประจำทุกวันศุกร์จะต้องไปนั่งกินข้าวด้วยกันคุณก๋วยเตี๋ยวก็ไปด้วยนะทุกๆวันอาทิตย์ฟานไปเตะบอลติ๊กก็จะไปนั่งดูและคุณก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวด้วยเป็นบางครั้งค่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงค่ะ
เพราะเธอเธอทำให้โลกเปลี่ยนไป รู้หรือเปล่า ชีวิตเมื่อมีเธอใจฉันเต็มอิ่มด้วยรักและความสุขล้นจนเป็นอย่างฝัน ฮูฮู ปาปาดาดาดา ดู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  ปาปาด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 า